Just to be with you.
ร้าน STARBUX Store มีจำหน่าย ไอ ดี เทพ All Star ให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย ไอ ดี แล้วยังมี ไอ ดี เทพ ไอ ดี ลุงอนิเมะ Last Stand มีบริการรับจ้างฟาร์มปลดด่าน อี โว ตัวละคร มีบริการ Robux กลุ่ม เติมเข้า ไอ ดี ทันที แต่ต้องเข้ากลุ่มก่อน สิบห้า วันนะครับ บริการ gift เกมพาส ราคาถูก และบริการอื่นๆอีกมากมาย หาร้านปลอดภัยไว้ใจได้ แนะนำร้าน STARBUX Store จัดไป ลิงก์อยู่ใต้ description อ่ะ ครับก็ มาอยู่กับการลงชั้น ห้าสิบ นะครับ ว่าการที่จะไปชั้น ห้าสิบ เพื่อให้ได้ quest นี้นะครับไหน quest นี้นะครับ ใส่ตัวละครได้หนึ่งตัวนะครับ ก็อันนี้ค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างยาก ตอนนี้ผมมากับทีมอ่าทีมหนึ่งโอมนะครับหนึ่ง หนึ่งโอม B นะครับอ่าทุกคนหนึ่งโอม B นะ ก็ ต้องดูครับว่าผ่านไม่ผ่าน แต่ ดูแล้วน่าจะยากนะครับ น่าจะไม่ผ่านนะ เพราะว่าผมไปเก็บข้อมูลมา ต่ำๆ ผมไม่รู้ว่าเขาหนึ่งโอม B กันหมดหรือเปล่านะ เพราะเขาเขารับหนึ่งโอมนะครับหนึ่งโอม B แต่ผมคิดว่าต้องประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสองนะ อ่า ต้องเกินเกินหนึ่ง หนึ่งจุดสองนะครับ เพราะว่า อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ ผมอะทีมตีบอสนะครับ ทีมตีบอสผมอะผมยังหนึ่งโอมเลยนะครับ ซึ่งผมไม่มี rune ตีมอนเลยนะ เออ ผมมีแต่ rune ตีบอส ผมหนึ่งโอม ซึ่ง การทำหนึ่งโอมได้อะ ถ้าเป็นทีมตีมอนน่ะนะครับ ผมเข้าใจว่า อ่า ทีมตีมอนแล้วได้หนึ่งโอมอ่ะ คือยังไม่ตึงนะ ก็แบบตึงแหละเก่งแหละ แต่คือยังไม่ยังไม่ถึงขนาดแบบจะผ่านห้าสิบชิวๆนะครับ เออเวลาลงอ่ะผมเลยคิดว่าหาตี้ที่เขาวัดจากพลังตีบอสนะ อ่า คือต้องหาพลังเกินหนึ่งโอมอ่ะ คือมาตีมอน เอาง่ายๆถ้าหาทีมหุ่นฟางอ่ะนะครับ กับหาทีม Develop อ่ะ ไอตัว Challenger ตัวกระเจียวยักษ์อ่ะ เออ ก็ต้องหาแบบ half half นะครับ ก็คือต้องหาคนมาเคลียร์มอนด้วย คนเคลียร์บอสด้วยนะครับ แต่ถ้ามีประสิทธิภาพแนะนำอ่าให้หาแบบว่าที่เขารับแบบ เออสองร้อยห้าสิบ develop เอ่อไอสองร้อยห้าสิบ developer อ่าสองร้อยห้าสิบโอม B เดเอ่อ developer อ่ะนะครับ ใน Discord อ่ะ มันก็คืออ่าทำ damage กระเจียวยักษ์ได้เกิน สองร้อยห้าสิบ นะครับ ผมว่าถ้าหาตี้อย่างนั้นอ่ะ มีโอกาสผ่านสูงนะ เออ เพราะว่าผมเห็นส่วนใหญ่เขาบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยผ่านพี่เพราะว่าไปหาตี้ที่เขาอ่าตีกระเจียวยักษ์เกิน สองร้อยห้าสิบ อ่ะไอ้พวกนั้นอ่ะจะตีจะตีบอสอ่าตีบอสค่อนข้างแรง อ่าเออ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ซึ่งตี้เนี้ย ตี้เนี้ยเป็นตี้ผสมนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าจะยังไง แต่ผมบอกเขาไปแล้วว่าผมรับหน้าที่ตีบอส เพราะผมเป็น rune บอสนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาเคลียร์มอนให้เขาเขาบอกเขาจะเคลียร์มอนให้ก่อน นะ มีผมใส่บอสนะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันนะว่าจะยังไงนะอ่าในในคลิปจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าไอ้หมวกนี้มันติดลิขสิทธิ์นะครับ ไอ้หมวกกระต่ายอ่ะเออเพราะว่า <laughs> เสียงมัน มันติดลิขสิทธิ์อ่ะ บอกผู้พัฒนาแล้วนะ ไม่รู้มันไม่ไม่รับรู้หรือมันไม่แก้ไม่อะไรก็งงเหมือนกัน เออแต่มาดูกันนะครับว่า ตี้นี้จะไหวหรือเปล่า นะ ถ้าตีนี้ไหวก็ตามนั้นนะครับหนึ่งโอมบีนะครับ ไปหาเอา นะ อ่าหุ่นฟางหนึ่งโอมบี อ่ะมาลองกัน ว่าผมจะเป็นยังไง ตึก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 ใส่ ตึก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  ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เอามาแล้ว ชิวๆ ไหวชิว มา สามสิบห้า นี้ชิวๆครับ มอนไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือมอนเกิดช้านะครับเลยใช้เวลายี่สิบต่อชั้นเอ้ยยี่สิบต่อห้าชั้น โอเค อ่ะสี่สามเริ่มเริ่มเริ่มชะลอแล้วเริ่มชะลอแล้วอ่ะผมสแปมแล้วกัน สแปมจะได้ไหว ใส่เข้าไปใส่เข้าไป โอเคตอนนี้แหละ ดูจริงแล้วของจริงเริ่มขึ้นตรงนี้แหละ อาร์เขาให้ เคลียร์ไวๆใส่เข้าไป หนึ่งชั้นใช้เวลาเจ็ดวิสิบวิกลมๆ ใส่เข้าไปครับใส่เข้าไป กระจายกันตีครับกระจายกันตี สี่นาที เปิดเข้าไปเปิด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 เข้าไป ผมตีมอนไม่แรงนะครับผมตีมอนไม่แรงเพราะไม่มี rune มอนเลย ตีมอนกิกกี้มากเนี่ย ใส่ rune บอสข้อเสียนะครับผมไม่มีไม่มี ไม่มี ตัวละครแบบว่าสำรองนะครับเอามาเป็นเคลียร์มอนนะ <coughs> ถ้ามีทีมสำรองเอาไว้เคลียร์มอนใส่ rune มอนก็น่าจะ work นะครับ ตีเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไป สี่สิบเก้า โอเค อันนี้ กระจายแล้วกด skill กระจายแล้วกด skill นะครับให้เขาลุมไป แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว เอ๊บเอาแล้วเอาแล้ว เอ๊บเอาแล้วเอาแล้วแล้วแล้วเหลือสองนาทีสองนาทีสามสิบ หวานอยู่นะสองนาทีสามสิบ ถือว่าเวลาสวยนะครับสองนาที สองนาทีสามสองนาทีสี่สิบ จบครับสแปมบอสไป ไวนะไวนะฮะเขาเคลียร์มอนกันไวมากเลยนะครับเคลียร์มอนไวมาก ทีมนี้เคลียร์มอนไวมากเลยครับ เนี่ยเคลียร์มอนไวมาก หวานแล้วแหละสองนาทีบอสชิล จี จี แล้ว จี จี แล้ว สบายแล้วสบายแล้ว หลบเอาหลบเอาหลบอย่าโดน skill เราเป็นบอส damage เปิดบอสเข้าไปใส่บอส เท่าไหร่สามโอม ถึงสี่ไหม สี่โอมบีโอเค บอสเจ็บอะบอสเจ็บ ได้สี่จุดสอง บอสบอกมีเจ็บมีสะดุ้งอ่ะมีสะดุ้งหนึ่งนาทีหายไปครึ่งหลอดโอ้หวานแล้วหนึ่งนาทีหายไปครึ่งหลอด หนึ่งนาทีหายไปครึ่งหลอดชิลแล้วชิลแล้วขอเบาะเบาะไอ้บอสเกาะแตกอีกรอบนึง <coughs> บอสเกาะแตกอีกรอบนึง เบิร์เข้าไปเบิร์เข้าไป จบ
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
รอบนี้แหละ มีตุยอ่ะหลอดหลอดผมผมเก็บหลอดมาแล้วผมเก็บหลอดมาแล้ว รอบนี้แหละใส่เต็มไปเลยปุ๊บปัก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  ใส่เต็มรอบนี้ สี่โอห์ม ใส่เข้าไปห้าโอห์มห้าจุดสอง ห้าจุดสามมึงตายบอสบ้า ยี่สิบห้าวิ เฮ้ยผ่านเว้ยเฮ้ยผ่านแล้ว ว้าว ก็หนึ่งโอห์มบีนะครับหนึ่งโอห์มบี เย้ ไปแล้วครับ ก็ ใส่ตัวละครเพิ่มเพิ่มได้หนึ่งตัวนะครับมา ไหนอยู่ไหน ใส่ตัวละครได้หนึ่งซับเข้าให้ สิบตัวเย้เค ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง <laughs> ใส่ได้สิบตัวแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับเดี๋ยวผมไปลองเทสดูก่อนนะครับว่าทีมสิบตัว อ่าต้องใช้ทีมไหนถึงจะเก่งนะครับแล้วอ่าผมจะทำคลิปบอกให้นะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าทีมสิบตัวควรใช้ตัวอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ข้างใน คนร่วง